อ่าหลังจากเมษายนเนี่ยแหละครับเราได้รับการอนุมัติจาก
ดร. คำล่ามุสิกาอาจารย์ประจำคณะศิลปศาสตร์มหาวิทยาลัยอุบลราชธานีเปิดเผย
ตอนนี้แหล่งทุนเป็นวปธแล้วนะครับเราก็จะ มีการต่อยอด กิจกรรมทั้งหมดนะครับแล้วก็
โครงการการพัฒนาเศรษฐกิจฐานวัฒนธรรมเชิงพื้นที่
ทำให้ อ่าเมือง
อำเภอเขมราฐ จังหวัดอุบลราชธานี โดยทีมนักวิจัยจำนวน สิบห้า คนจาก หก คณะ ได้แก่ศิลปศาสตร์ วิศวกรรมศาสตร์ เกษตรศาสตร์ บริหารศาสตร์ วิทยาศาสตร์ ศิลปะประยุกต์ และสถาปัตยกรรมศาสตร์โครงการพัฒนาเศรษฐกิจฐานวัฒนธรรมเชิงพื้นที่อำเภอเขมราฐ จะขับเคลื่อนเพื่อปรับแนวทางโครงสร้างเป็นระบบเศรษฐกิจแบบเพิ่มคุณค่า และสร้างนวัตกรรมเพื่อเข้าสู่การเป็นเศรษฐกิจสร้างสรรค์บนพื้นฐานทางวัฒนธรรมของพื้นที่อำเภอเขมราฐ กระบวนการและวิธีการดำเนินงานประกอบด้วยการสร้างกลไกและเครือข่ายการทำงานด้านศิลปวัฒนธรรม การวัดและประเมินผลเศรษฐกิจบนฐานวัฒนธรรม การพัฒนาระบบฐานข้อมูลแผนที่ทางวัฒนธรรม การพัฒนาเว็บไซต์ ดับเบิลยู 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 ดอท เขมราช ดอท ยู บี ยู ดอท เอ ซี ดอท ที เอช และแอปพลิเคชัน การพัฒนาและออกแบบการจัดแสดงข้อมูลในพื้นที่ทางวัฒนธรรม สาม แห่ง การจัดกิจกรรมวัฒนธรรมในพื้นที่ การอนุรักษ์และฟื้นฟูศิลปะการแสดง การพัฒนาผู้ประกอบการทางวัฒนธรรม และการนำผลจากการวิจัยไปใช้ประโยชน์ ส่วนทางด้านความเชื่อมโยงกับ เอส ดี จี สิบเอ็ด ด้านเมืองและชุมชนที่ยั่งยืน คือการทำงานร่วมกันของภาคีทุกภาคส่วนเป็นส่วนหนึ่งของการทำงานพัฒนาเชิงพื้นที่ โดยใช้ฐานศิลปวัฒนธรรม และนำมาสู่การวางแผนการพัฒนาเมืองเขมราฐ การวางแผนของบริหารการจัดการเมืองและชุมชนอย่างมีส่วนร่วม บูรณาการและยั่งยืน ปกป้องและคุ้มครองมรดกทางวัฒนธรรม และทางธรรมชาติของโลก โดยมีเป้าหมายคือการยกระดับการพัฒนาเมือง และขีดความสามารถให้ครอบคลุมและยั่งยืน เพื่อการวางแผนและการบริหารจัดการตั้งถิ่นฐานของมนุษย์อย่างมีส่วนร่วม บูรณาการและยั่งยืนในทุกประเทศ ภายในปี สองพันห้าร้อยเจ็ดสิบสาม เสริมความพยายามที่จะปกป้องและคุ้มครองมรดกทางวัฒนธรรม และทางธรรมชาติของโลก สนับสนุนการเชื่อมโยงทางเศรษฐกิจสังคมและสิ่งแวดล้อม ในทางบวกระหว่างพื้นที่เมือง รอบเมืองและชนบท โดยการเสริมความแข็งแกร่งของการวางแผนการพัฒนา
การสนับสนุนการวิจัยโดย
ในระดับชาติและระดับภูมิภาค
สกสวนะครับ
สำหรับการดำเนินโครงการขณะนี้ได้รับการอนุมัติงบประมาณต่อเนื่องแล้ว
ซึ่ง คณาจารย์นะครับที่มาร่วม ในการวิจัยในครั้งนี้นะครับประกอบไปด้วยหกคณะนะครับ
ซึ่งจะมีการต่อยอดกิจกรรมทั้งหมดเพื่อให้เมืองเขมราฐมีความยั่งยืนทางด้านเศรษฐกิจมากขึ้น
คือคณะศิลปศาสตร์คณะวิศว โครงการพัฒนาเศรษฐกิจฐานวัฒนธรรมเชิงพื้นที่อำเภอเขมราฐจังหวัดอุบลราชธานีนะครับได้รับการสนับสนุนการวิจัยโดยสกสวนะครับ ซึ่งคณาจารย์นะครับที่มาร่วมในการวิจัยในครั้งนี้นะครับประกอบไปด้วยหกคณะนะครับคือคณะศิลปศาสตร์คณะวิศวกรรมศาสตร์คณะเกษตรศาสตร์คณะบริหารศาสตร์คณะวิทยาศาสตร์คณะศิลปะประยุกต์และสถาปัตยกรรมศาสตร์ครับ ในการดำเนินโครงการของเรานะครับ เราก็สร้างกลไกและเครือข่ายในการทำงานด้านวัฒนธรรมนะครับ เราก็มีการวัดผลและประเมินผลเศรษฐกิจบนฐานวัฒนธรรมนะครับ ที่สำคัญคือเราพัฒนาระบบฐานข้อมูลแผนที่ทางวัฒนธรรมครับ และเราก็ได้มีการพัฒนาเว็บไซต์นะครับและแอปพลิเคชัน และพัฒนาการออกแบบการจัดแสดงข้อมูลพื้นที่ทางวัฒนธรรม คือทำพิพิธภัณฑ์สามแห่งนะครับที่มีอยู่เดิมพัฒนาให้ดีมากยิ่งขึ้นนะครับ แล้วก็การจัดกิจกรรมทางวัฒนธรรมในพื้นที่ การอนุรักษ์และฟื้นฟูศิลปะการแสดงครับ การพัฒนาผู้ประกอบการทางวัฒนธรรม และการนำผลงานวิจัยไปใช้ประโยชน์ครับ หลังจากเมษายนเนี่ยแหละครับ เราได้รับการอนุมัติจาก ตอนนี้แหล่งทุนเป็นบพทแล้วนะครับ เราก็จะมีการต่อยอดกิจกรรมทั้งหมดนะครับ แล้วก็ทำให้ เมืองเขมราฐเนี่ยมีความยั่งยืน แล้วก็มีมูลค่าทางเศรษฐกิจมากยิ่งขึ้นครับ